สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะวันนี้วันที่สิบสี่ สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดค่ะมื้อนี้เป็นวันศุกร์ค่ะ ขณะนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทาง รัฐบาลไทยของ เซียน เอ นะคะ เซียน เอ ค่ะเป็นรัฐบาลไทยชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มนะคะ วันที่ชุดเต็ม ค่ะเซียนเอของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ด้วยค่ะคุณผู้ชม ที่สิบหกกุมภาพันธ์ อัน เลขวิ่งว่าจะลงให้ก่อนค่ะคุณผู้ชม งวดที่แล้วกันเดี๋ยวยังไม่ได้เตรียมอันของงวดที่แล้วนะคะ ของงวดที่แล้วของเพิ่น งวดที่แล้วนี่หลุดมั้งค่ะคุณผู้ชมงวดที่แล้วหลุดค่ะ เพิ่นให้สองกับหยังนั่นละมาค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะ งวดนี้นะคะชุดเต็มมีนะคะชุดเต็ม อ๋อ ซี เอ็น เอ นะคะ งวดก่อนพูนเพิ่นเขาทั้งบนและล่างนะคะคุณผู้ชม เข้าทั้งบนและล่างเลยมาเบิ่งงวดนี้ค่ะสิเขาบนเขาล่างคือที่ผ่านมาบอนะคะ แนวทางกับมีเขามีรุดค่ะพี่น้อง เพิ่นกะเต็มที่ค่ะความพยายามทำเต็มที่นะคะ ห้าศูนย์ แปดหนึ่ง คุณผู้ชมห้าศูนย์นี่ตรงกันหลายๆค่ะ ห้าศูนย์แล้วกันแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งอิหยังสินะตรงกันหลายๆ อันนี้ห้าสองก็ตรงกันกับของแม่สว่างอีกเลย ของแม่สว่างก็ให้คือกันหาสองค่ะ แต่ว่าต้องเบิ่งอัน อันนี้เทียบเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมเบิ่งของ แม่สาวอุดรนะคะแม่สาวอุดรกะ อืมเพิ่นว่าดับบนดับล่างนะคะเขาจะได้ประหยัดเนาะค่ะอันนี้เพิ่นให้มาค่อนข้างจะคล้ายๆกันอยู่จินตนาทะแมงทะแมงอยู่เพราะว่า อันเขียนผ่านไปแล้วเนาะค่ะเป็นคนเขียนเองค่ะคุณผู้ชมก็เลยพ่อคิดว่า เหมือนกับว่าจะตรงกันอยู่ไหมคะ จะมีเลขที่ตรงกันอยู่เพราะฉะนั้น อาจจะไปบนไปล่างนะคะเราจะได้ประหยัดทุนค่ะ คันเห็นกันมากกะจัดนะคะคุณผู้ชมเหมือนคัดกระพานค่ะเป็นเพียงแนวทางค่ะ ในแนวทางในการเสี่ยงซื้อเสี่ยงโชคนะคะ อยากเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคค่ะคันเห็นแนวทางคันสิแม่นวาสนามีก็นำไปนำใดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะคันวาสนามีเนาะ เอาห้าแปดแล้วเพิ่นก็ให้ห้าแปดมาอีกเนาะ อ่าแล้วก็ ห้าแปดเป็นแปดห้าป่ะค่ะอันนี้อ๋อ เพิ่นให้สองเทื่อเนาะหรือว่าห้าสาม อืม แปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้านะคะ ค่าเทื่อวาสนามีค่าเทื่อ พ่อเห็นปุ๊บมันถือตาปั๊บบุญวาสนาเฮาขาดสิคือเฮามักเลขตัวนี้จั่งซี้บังเอิญเห็นของเพิ่นมาตรงกับใจเฮามักนะคะคุณผู้ชมเฮาก็อาจจะมีโชคก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นก็ เบิ่งเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชมเบิ่งให้มันม่วนนะคะ จินตนานำมาให้ดูเพื่อเป็นสื่ออ่าในการเสี่ยงโชคนะคะเป็นแนวทางค่ะ เป็นสื่อกลางนำมาให้นะคะคุณผู้ชม เด็กมันจะมันจินตนาสงสัยอยู่ค่ะคุณผู้ชมนี่อันห้าแปดเนี่ยมันอันนี้ก็แปดห้าเนาะหรือว่าตัวกลับกัน หรือว่าเพิ่นตั้งให้มาจั่งซี้อ่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวไปดูดูที่เปรียบเทียบกันด้วยค่ะคุณผู้ชมของ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเดี๋ยวจินตนาจะให้เบิ่งอันที่เปรียบเทียบกันนำค่ะ ค่ะคุณผู้ชม แนวทางของ เซียน เอ เลขวิ่งค่ะเป็นสูตรปรับปรุงใหม่ค่ะคุณผู้ชมเป็นสูตรปรับปรุงนะคะสูตรปรับปรุงปรับใหม่ของเพิ่นค่ะเป็นสูตรใหม่เพิ่นปรับปรุงใหม่ ค่ะ วิ่งห้ากับแปดบนล่างค่ะห้าแล้วก็แปดบนล่างนะคะแล้วก็ ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมก็มีสองกับแปดนะคะแต่ว่าสองกับแปดไม่มา ว่าบ่ถนัดค่ะคุณผู้ชมเจ็บปาก อ่างวดก้อนพุ่นไหมาหนึ่งกับห้านะคะแต่เสียดายเนาะค่ะคุณผู้ชมมันมาออกงวดนี้นะคะ งวดนั้นผันมีสองกับสองสามเนาะมันสลับกันค่ะคุณผู้ชมพอมางวดวันที่สิบเจ็ดนะคะอันนี้งวดวันที่สิบเจ็ดให้วิ่งหนึ่งกับห้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชม อ่าผลออกห้าหนึ่งเนาะวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมามาหัน หนึ่งกับหนึ่งห้าไม่มีห้าหนึ่งไม่มีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะ เอาค่ะมาเบิ่งงวดนี้เด้อค่ะคุณผู้ชม อย่างงวดก่อนนะเข่าค่ะคุณผู้ชมงวดสองศูนย์เก้าเข่านะคะ มาดูงวดนี้ค่ะคุณผู้ชมชุดเต็มแล้วก็ชุดอ่าชุดเต็มแล้วก็เลขวิ่งนะคะอันนี้วิ่งค่ะคุณผู้ชมสองตัวมีห้ากับแปดนะคะ แล้วก็ตัววิ่งค่ะคุณผู้ชมห้ากับแปดแล้วก็ตัวจับคู่ <laughs> จินตนาเขากลับไปกลับมาขออภัยค่ะ อ่า ตัวจับคู่ค่ะห้าศูนย์ห้าสองห้าสี่ห้าหกแล้วก็ห้าแปด จับคู่ แปดได้แก่แปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดเจ็ด แล้วก็แปดเก้าค่ะคุณผู้ชมห้าแปดแปดเจ็ดแปดเก้าค่ะ เอาขันมากระจัดคัดกระพานค่ะคุณผู้ชมเป็นเพียงแนวทางนะคะ จินตนามาฝากคุณผู้ชมจากเซียนเอที่ให้มานะคะ แบ่งปันจากสูตรคำนวณค่ะคุณผู้ชมแนวทางมีเข้ามีหลุดฐานแนวทางเขาก็ดีใจนำแต่ฐานแนวทางบ่เขาเนาะค่ะจินตนาก็ขออภัยขอโทษแทนเซียนเอนะคะ ที่เพิ่นให้แนวทางมาให้คุณผู้ชมได้ตามนะคะ ตามแล้วถ้ามันหลุดนะคะ จินตนาก็ขออภัยขอโทษแทนเพิ่นค่ะอ่าไม่ได้เจตนาเนาะค่ะเนาะเพียงแต่ว่าอยากให้ซื่อๆนะคะเนาะขอขอบคุณหลายๆค่ะที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับจินตนามาตลอดนะคะ รัฐบาลไทยของ ซี เอ็น เอ นะคะ คุณผู้ชมอาจจะตรงกับของคนอื่นด้วยนะคะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะคุณผู้ชม ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนาน้ำเนเด้อค่ะ คุณผู้ชมช่องมันจะใหญ่จะดังไปให้ผู้อื่นได้เบิ่งนำได้ก็ย้อนว่าคุณผู้ชมแชร์นะคะ ถ้าไม่แชร์คนอื่นก็จะบ่เห็นนำเด้ค่ะ เอาขอบคุณหลายๆค่ะ โชคดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ